แล้วก็ตัวนี้เป็น จีก้า เป็นจีก้าไฟนอนแต่เป็นฝา 6 ช่องรุ่นใหม่ละ ติดเครื่อง 6UZ เป็นฝาเตี้ย 380 แรง ตัวนี้แห้งสวยเหมือนกัน มาใหม่ ส่วนใหญ่ที่ร้านจะตัดรถประมูลครับ เป็น รถ ทั้งคันแล้วขับมาตัดที่โกดัง ส่วนใหญ่จะได้สภาพสดๆ สวยๆ ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น NK การ์ตูน ตัวนี้ มาใหม่ ตัวนี้ภายนอกเป็นการ์ตูน แต่ภายในจะเป็นโรโบคอปละ พวกคอนโซลเป็นโรโบคอป เบาะนี่ยังหุ้มสวยๆเลย บริษัทนี้ทำรถสวย มันใช้ไม่โทรม ได้มาใหม่2หัว มาคู่กัน ติดคัสซีใส่เกียร์มาครบๆ แล้วก็ตัวนี้แนะนำเลยเพราะว่าหายากมาน้อยมาก ลูกค้าถามมาหลายเจ้าเป็นโรโบคอป3ใบปัด ติดเครื่อง 6HK Common Rail 240 แรง เพราะว่า โรโบคอป3ใบปัดส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ได้มาติด 4HK 4 สูบกัน 6 สูบหายากมากตอนนี้มันน้อย ตัวนี้ได้ 6 สูบ 6HK มาเลย คนที่ถามไว้หลายเจ้า เที่ยวที่แล้วมาแล้วไม่ทันก็โทรมาเลยนะครับ เหลือชุดเดียวเพิ่งมาใหม่เนี่ย ติดเครื่อง 6HK ฝาดำรุ่นใหม่
อืม
แล้วตัวนี้เครื่องสวยด้วย หัวก็สวย ภายในอะไรก็สวย เดิมๆ อันนี้เตือนนะครับ ช้าไม่ได้เลยเรื่องนี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็น เดก้า 270 ใส่แทนจัมโบ้ล็อกกี้ แล้วก็ใส่เดก้า 270 เมืองไทย ใส่ได้เลยตัวนี้หัวสวยแห้ง ตัวนี้สวยได้ขากระจกโครเมียมด้วย
อืม
นะ ขากระจกโครเมียมสวย ภายในสวย
แท้หมด
เพิ่งมา แล้วก็ตัวไหนอีก นี่เครื่อง P11 UD ตัวนี้เป็น AO9 344 Victor ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะติดซีรีส์7แต่เมืองไทยจะติดพวกเมกาวิกเตอร์มาใส่แทนได้ เปลี่ยนแค่หม้อน้ำอินเตอร์ ครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็น จีก้าไฟตั้ง ติดเครื่อง 6UZ ฝาโหนก ตัวนี้ก็สวยดูจากคัสซีก็ได้ยังดำอยู่เลย ดูง่ายๆ สวย แล้วก็ตัวนี้เป็นซีรีส์7เป็น P11 UD กล่องบาง 5 ปลั๊ก โดยส่วนใหญ่หัวคานเดี่ยวติด P11 อ่ะ หาแต่งยากมาก ตัวนี้ได้ชุดแต่งมาด้วย นั่นปกติเนี่ยจะเป็นแบบนี้ T11 UD 5 ปลั๊กกล่องบางเนี่ยจะเป็นหัวเรียบๆไม่แต่ง เพราะถ้าแต่งส่วนใหญ่จะเป็น E13 มาที่ได้มานะ แต่ว่าไอหัวเขียวเนี่ย ได้หัวแต่งมาเลย แล้วก็มาทางนี้เป็นเดก้า 270 แต่เป็นรุ่น No Bed ไม่มีที่นอน No Cap บางคนอยากประหยัด ก็ใส่ตัวนี้แทนได้ครับ แค่ไม่มีที่นอนมันหลักไม่ข้ามแสน เพราะว่าถ้าเป็นมีที่นอนนี่แสนกลางๆแล้ว ก็ตัวนี้ก็เมกา FC ตัวนี้คอนดอร์นี่ แล้วก็ตัวนี้ FRR 240 FRR 240 FRR 210 210 มีเข้ามาเยอะ แล้วก็เดี๋ยวรถยังมาไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวมีเป็นพวกถังน้ำมันเพลากลาง แหนบ แท่น ซีรีส์ 7 เดี๋ยวเข้ามาอีกหลายตู้เลย ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ 090-978-2414 ครับ LINE ID นี้เลยนะครับ ติดต่อทางนี้นะครับ ถ้า LINE เดิมเพื่อนเต็มนะครับ ติดต่อ LINE ใหม่นะครับ รบกวน add LINE เอานะครับ ขอบคุณครับ